ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนวัดสำโรงเหนือ โรงเรียนของเราตั้งอยู่เลขที่ สิบเก้าทับสาม หมู่ สิบ ซอยสลักพันธ์ ถนนปู่เจ้าสมิงพราย ตำบลสำโรงกลาง อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ รหัสไปรษณีย์ หนึ่งศูนย์หนึ่งสามศูนย์ มีพื้นที่ สาม ไร่ ห้าสิบเจ็ด ตารางวา โรงเรียนวัดสำโรงเหนือ ก่อตั้งวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก
เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่ หนึ่งถึงสาม จนถึงประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนจำนวน สองร้อยหกสิบเอ็ด คน บุคลากร สิบหก ท่าน โดยมีนางสาววราคิน สงเมือง ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสำโรงเหนือ
บรรยากาศโดยรอบ ทิศตะวันออกติดวัดสำโรงเหนือ ทิศเหนือติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา และทิศตะวันตกติดกับโรงงานนิชชิน โรงเรียนของเรามีอาคารเรียนสองหลัง สถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี พ ศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนวัดสำโรงเหนือ สุขราษฎร์ศึกษา ส่วนที่ หนึ่ง การเทิดพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ หนึ่ง มีบอร์ดหรือนิทรรศการเทิดพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ในสถานศึกษาที่ชัดเจน ส่วนที่หนึ่ง การเทิดพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ ข้อที่สอง มีการประชาสัมพันธ์ส่งเสริมเกี่ยวกับค่านิยม สิบสอง ประการ ในสถานศึกษาที่ชัดเจน ส่วนที่สอง สถานศึกษาปลอดภัยและสุขภาพอนามัยดี ข้อ หนึ่ง มีนโยบายความปลอดภัยในสถานศึกษาเป็นลายลักษณ์อักษร และมีการประกาศนโยบายให้เห็นได้ชัดเจน ส่วนที่สอง สถานศึกษาปลอดภัยและสุขภาพอนามัยดี ข้อที่สอง มีแผนงานและงบประมาณดำเนินการด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาที่ชัดเจน ส่วนที่สอง สถานศึกษาปลอดภัยและสุขภาพอนามัยดี ข้อที่สาม มีบุคลากรผู้ดูแลรับผิดชอบด้านความปลอดภัยของสถานศึกษาที่ชัดเจน สี่ มีคณะทำงานหรือคณะกรรมการความปลอดภัยของสถานศึกษาที่ชัดเจน ส่วนที่สอง สถานศึกษาปลอดภัยและสุขภาพอนามัยดี ข้อที่ห้า มีกฎระเบียบหรือคู่มือ หรือแนวทางว่าด้วยความปลอดภัยในสถานศึกษาที่เหมาะสม ข้อที่หก บุคลากรทุกระดับ เช่น อาจารย์ ผู้บริหาร ลูกจ้าง ได้รับการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยตามแผนงานที่กำหนด ข้อที่เจ็ด มีการอบรมเกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นแก่บุคลากรในสถานศึกษา ส่วนที่สอง สถานศึกษาปลอดภัยและสุขภาพอนามัยดี ข้อที่แปด มีโครงการหรือการดำเนินการเพื่อรักษาความสะอาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อยในสถานศึกษาที่ชัดเจน และมีประสิทธิภาพ ข้อที่ เก้า มีการดูแลสำรวจหรือตรวจสอบความปลอดภัยในสถานศึกษาโดยกำหนดผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน รวมทั้งนำผลไปปรับปรุงแก้ไข ข้อที่ สิบ มีอุปกรณ์ป้องกันอันตรายของเครื่องจักรเครื่องมือในสถานศึกษาอย่างครบถ้วนและมีประสิทธิภาพ เช่น ฝาครอบใบมีด เครื่องตัดหญ้า ฝาครอบใบเลื่อย ส่วนที่ สอง สถานศึกษาปลอดภัยและสุขภาพอนามัยดี ข้อที่ สิบเอ็ด มีระบบป้องกันอันตรายจากไฟฟ้ารั่วหรือการต่อสายดินในสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ ข้อที่ สิบสอง มีระบบป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษา เช่น ถังดับเพลิง สัญญาณแจ้งเหตุ เป็นต้น รวมทั้งการตรวจสอบและการบำรุงรักษาระบบป้องกัน ส่วนที่ สอง สถานศึกษาปลอดภัยและสุขภาพอนามัยดี ข้อที่ สิบสาม มีแผนป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษาที่ชัดเจน ส่วนที่ สอง สถานศึกษาปลอดภัยและสุขภาพอนามัยดี ข้อที่ สิบสี่ มีการฝึกอบรมการดับเพลิงขั้นต้นในสถานศึกษา ข้อที่ สิบห้า มีการฝึกซ้อมดับเพลิงและการฝึกซ้อมอพยพหนีไฟในสถานศึกษาประจำปี ข้อที่ สิบหก มีการฝึกซ้อมตามข้อที่ สิบห้า โดยใช้หน่วยงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในพื้นที่ หรือหน่วยงานที่ได้รับการรับรองเป็นผู้ฝึกสอน ส่วนที่สอง สถานศึกษาปลอดภัยและสุขภาพอนามัยดี ข้อที่ สิบเจ็ด มีห้องพยาบาลและอุปกรณ์ในการปฐมพยาบาลเบื้องต้นในสถานศึกษา พร้อมผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน ข้อที่ สิบแปด มีมาตรการป้องกันการเกิดโรคระบาดหรือโรคติดต่อให้กับบุคลากร และมีการเผยแพร่ให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันการเจ็บป่วย หรือโรคอันเนื่องจากการทำงานในสถานศึกษา ส่วนที่สอง สถานศึกษาปลอดภัยและสุขภาพอนามัยดี ข้อที่ สิบเก้า มีห้องส้วมและอ่างล้างมือสำหรับนักเรียนนักศึกษาแยกชายหญิงที่พอเพียง ส่วนที่สอง สถานศึกษาปลอดภัยและสุขภาพอนามัยดี ข้อที่ ยี่สิบ มีการจัดน้ำดื่มที่สะอาด ที่ล้างมือที่ถูกสุขลักษณะ เพื่อให้นักเรียนนักศึกษาบุคลากร ได้ใช้ก่อนรับประทานอาหารหรือดื่มน้ำ ส่วนที่สอง สถานศึกษาปลอดภัยและสุขภาพอนามัยดี ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด มีการจัดที่รับประทานอาหารและที่พักที่เหมาะสมและถูกสุขลักษณะ ข้อที่ ยี่สิบสอง มีการจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมและปลอดภัยในสถานศึกษา เช่น ระบบแสงสว่าง ระบบระบายอากาศ ระดับความดังของเสียง เป็นต้น ข้อที่ ยี่สิบสาม มีมาตรการเพื่อความปลอดภัยเกี่ยวกับสารเคมีในสถานศึกษาที่เหมาะสมและปลอดภัย ข้อที่ ยี่สิบสี่ มีการรับฟังความคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา จากครู อาจารย์ นักเรียน และมีการนำไปปรับปรุงแก้ไข ข้อที่ ยี่สิบห้า มีการจัดเก็บข้อมูลสถิติอุบัติเหตุหรือการเจ็บป่วยในสถานศึกษา และวางแผนในการป้องกันที่เหมาะสม ข้อที่ ยี่สิบหก มีการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมและกระตุ้นจิตใต้สำนึกให้นักเรียนนักศึกษาด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาในรูปแบบต่างๆที่เหมาะสม ยี่สิบเจ็ด มีหนังสือ ตำรา หรือมาตรการเกี่ยวกับความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน เพื่อใช้ในการศึกษาค้นคว้า และการเรียนรู้ของบุคลากร ข้อที่ ยี่สิบแปด มีมาตรการดูแลเพื่อความปลอดภัยในการเดินทาง เช่น การจัดระบบจราจร การสวมหมวกกันน็อก หรือการดูแลยานพาหนะรับส่ง ใบอนุญาตขับรถ เป็นต้น ข้อที่ ยี่สิบเก้า มีการสร้างความร่วมมือและกิจกรรมการดำเนินการระหว่างชุมชนหรือผู้ปกครอง หรือหน่วยงานภาครัฐ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในสถานศึกษา ข้อที่ สามสิบ มีการจัดตั้งชมรมและจัดตั้งคณะทำงานหรือคณะกรรมการเกี่ยวข้องกับความปลอดภัยในสถานศึกษา